สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาพทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวง ชาวราศีกุม ประจำเดือน มีนาคม 2566 นะคะ ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะสำหรับการทำนายดวง นี้นะคะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงโดยกว้างฉะนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงได้บ้างนะคะดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่ง สาจะดูในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ถ้าใครดูแล้วนะคะถ้าใครดูแล้วเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าดูแล้วมันไม่โอเคก็นำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ เนาะมันเป็นการ เป็นแนวทางเฉยๆนะคะเป็นแนวทางในการที่เราจะใช้ชีวิตนะคะอย่าดูอย่างงมงายนะคะ ซึ่งสาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่พรหมยานนะคะเรื่องเปิด ให้นะคะคุณได้ ไพ่ท้าวทัตตรสนะคะท้าวทัตตรสคืออะไร ท้าวทัตตรสก็คือ เป็นความหมายของไพ่เป็นไพ่แห่งความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็คือคุณจะได้รับการดูแลคุ้มครองจากเทพ จากพรหมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหาหรือว่าประสบ อันตรายนะคะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะถือเป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะอำนวยพรให้คุณนะคะ ให้คุณในเรื่องของ ความแคล้วคลาดและก็ปลอดภัยนะคะอันนี้เป็นไพ่ของชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าไพ่ทาโร่นะคะได้ไพ่อะไรบ้างไพ่ใบแรกที่ได้นะคะไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ5ไม้เท้า4ถ้วย3เหรียญไพ่ The Star ค่ะแล้วไพ่9ถ้วย The Tower 7ดาบ5ถ้วยแล้วก็ไพ่6ดาบ นะคะไพ่ขึ้นมานะมีไพ่ Magician ขึ้นมาไพ่ Magician ขึ้นมาแสดงว่าตัวตนคุณน่ะคุณเป็นคนที่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะบางคนอาจจะเป็นหมอดูบางคนอาจจะมี เรื่องของการเรียนการศึกษา บางคนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิต คือมีเรื่องของ สิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นนะคะแต่ โดยพื้นฐานคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ แต่ในรอบเดือนนี้นะคะ เดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่ งานยุ่ง ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมา งานยุ่ง งานยุ่ง งานเยอะนะคะ แล้วบางทีคุณก็แบบ ไม่สนใจใครอะ่ะ บางทีมันอาจจะเหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางที ใครมาชี้แนะชี้นำอะไรคุณก็ไม่ค่อยจะสนใจนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ บางคน ทำงานค้าขาย ค้าขายดีมีกำไรนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์นะคะ มีไพ่ The Star เกิดขึ้น นะคะ ไพ่ The Star เป็นไพ่แห่งความสุขความหวังมีโอกาสนะคะ จริงๆในรอบเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึก เป็นคนมีเสน่ห์ไพ่เก้าถ้วย มีเสน่ห์มีความรู้สึกเต็มอิ่ม มีความรู้สึกอิ่มเอม นะคะ แต่ให้ระวังเนาะไพ่ The Tower ขึ้นมา ระวังการมีปากเสียง ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งคือ อาจจะมีคน หักหลัง คนแทงข้างหลัง คนเข้ามาและทำอะไรไม่ซื่อสัตย์กับคุณ และอยู่ตรงตำแหน่งนี้จะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ในใจคุณอะ คุณคิดแต่เรื่องเดิมๆที่มันล้มเหลว มันผิดพลาด มันไม่ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งดีๆที่เหลืออยู่ที่คุณไม่ค่อยจะมองเห็น นะคะ คือสิ่งดีๆมันเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ หกดาบ ไพ่หกดาบเกิดขึ้นเนี่ย หกดาบนะเป็นไพ่ที่ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรจะเข้ามานะคะ มีคลื่นอะไรเข้ามากระทบก็แล้วแต่ นะคะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น แต่ทุกอย่างต้องอาศัยเวลานะคะ อันนี้คือไพ่บอกแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะว่าในเรื่องของการงาน ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ การงานนะคะ ชาวราศีกุม อย่างที่บอกการงานคุณเยอะ งานคุณยุ่ง แล้วคุณก็กำลังมองหางานใหม่ นะคะ คุณ ในเรื่องของการงานเห็นไหมคะ ได้ไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบในเรื่องของการงานนี่แสดงว่า อาจจะมีคนไม่หวังดี ไม่ซื่อสัตย์ในที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือ คุณจะแบ่งปัน คุณจะอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่ซื่อสัตย์นะคะ ให้ระวัง ระวังไว้ อย่างบางคนเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรื่องของงานก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการเงินค่ะ เดี๋ยวเปิดในเรื่องของการเงินให้ การเงินคุณได้ไพ่3เหรียญก่อนหน้านี้การเงินของคุณก็ไม่ได้ย่ำแย่สักทีเดียว แล้วก็มีเงินเข้ามานะคะ มีเงินเข้ามาให้พอได้จับจ่ายใช้สอยหรือบางคนหาเงินได้จากงานที่ทำนะ เงินมาจากงานจริงๆนะคะ การเงินของคุณช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่าไพ่ Emperor ขึ้น เป็นการเงินค่อนข้างจะมั่นคง การเงินของคุณมาจากเรื่องของการงานนะคะ ได้ Queen of Wands ได้ Emperor นะคะ การเงินของคุณมาจากเรื่องการงาน ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน แล้วก็บางคนอาจจะเจอทางออก เจอทางสว่าง บางคนอาจจะแบบ มีอะไรให้กระชุ่มกระชวยหัวใจในเรื่องของการเงินนะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภหน่อย โชคลาภมีอะไรบ้าง โชคลาภ โชคลาภ จะมีไหม ในเรื่องของโชคลาภได้ไพ่ The World โชคลาภของคุณอาจจะได้มาจากทางไกลนะ ใครชอบเสี่ยงนะ อาจจะมีโชคจากทางไกล โชคจากคนที่รักคุณนะคะ โชคลาภของคุณมาแบบนั้น โชคลาภของคุณบางทีได้มาจากออนไลน์ นะคะ ได้มาจากใครที่ชอบเสี่ยงก็ลองดูนะคะ เนาะ เสี่ยงโชค โชคลาภของคุณบางคนได้จากเลขที่บ้านนะ มาดูในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพอย่างที่บอกให้ระวังอุบัติเหตุ ระวังอุบัติเหตุนะคะ สุขภาพของคุณ ได้ไพ่5ใบค่ะ สุขภาพของคุณอาจจะเหนื่อยจากเรื่องของการงาน นอนไม่หลับ ฝันนะคะ <laughs> บางคนนอนไม่หลับ บางคนเพ้อฝัน บางคน แต่มีไพ่ The Star ขึ้นมาอีกนะคะ ถามว่าสุขภาพของคุณย่ำแย่สักทีเดียวไหม ก็ไม่นะคะ ไม่ได้ย่ำแย่เพียงอาจจะมีเหนื่อย มีล้า มีท้อ มีอะไร ซึ่งมีหมดทุกอย่างเลยในช่วงนี้ของคุณนะคะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมบ้าง แต่อย่าลืมว่าไพ่ใบแรกดีเสมอนะคะ ที่ได้ไพ่ ต่อให้คุณมีปัญหาหรือมีอะไรคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ เนาะ ได้ไพ่คำว่าเตรียมพร้อมแล้วก็ล้มเหลวนะคะ เตรียมพร้อมเนี่ย หมายถึงว่า คุณจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เตรียมตัวเอง เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมก่อน ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ไม่ใช่คิดแล้วทำเลย ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนที่จะลงมือทำ แล้วก็ บางทีความล้มเหลวที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนนะคะ บทเรียนไม่ให้เราไปทำซ้ำว่า เราเคยทำแบบนี้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เราก็ต้องลองแบบใหม่ดูนะคะ ซึ่งความล้มเหลวมันจะเป็นบทเรียนให้เราอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเก็บไพ่ สำหรับนี้ เก็บไพ่ชุดนี้ก่อน เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้ใหม่ ในเรื่องของ ความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับท่านที่มีคู่ และความรักสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ มาดูก่อนเลยสำหรับคนโสดนะคะ ความรักคนโสด ขออนุญาตสับไพ่ก่อน ความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดนะคะ คนโสดคุณได้ไพ่ ควีนถือเหรียญ นะคะ คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการหาเงิน การเก็บเงินนะคะ คนโสดชาวราศีกุม คุณจะมีโชคลาภจากด้านการเงินนะคะ จากด้านการงาน คุณจะประสบความสำเร็จ แต่อาจจะช้ากว่าคนอื่น คุณมีคนรักเข้ามาไหมมีนะคะ มีคนเข้ามารักคุณ แต่คุณรู้สึก เวลามีคนเข้ามารักคุณจะคิดถึงเรื่องของความหลัง ความเดิม ความเก่า เก่าๆเดิมๆนะคะ พอคุณคิดถึงเรื่องว่าในเรื่องของความรักคุณไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว นะคะ แต่มันจะมีสิ่งที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ ขอเพียงคุณสู้นะ ในเรื่องของความรักนะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักแหละ นะคะ แต่ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีต่อใจ นะคะ อ่ะ สุดท้ายคนโสดคุณก็เหมือนอยากอยู่เป็นโสดเหมือนเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายคุณคิดว่าคุณมีคู่ คุณมีคู่คุณก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว คนโสด <laughs> คนโสดชาวราศีกุม คนโสดชาวราศีกุม ทำไมคิดแบบนั้น <laughs> อ่ะ คุณเหมือนบอกว่า สถานการณ์ที่ผ่านมาหรือสิ่งที่มันผ่านมาน่ะ ในเรื่องของความรักน่ะ คุณรู้สึกว่า เหมือนคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว คุณหนักอยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็มีคู่เหมือนไม่มี ทำให้คุณรู้สึก ท้อ นะ แต่มีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ มีคนเข้ามาจีบนะ มีคนเข้ามาจีบคุณและถึงขนาดได้มั่นหมายด้วยนะ สำหรับท่านที่มีคู่นะ ก็ลองเปิดใจดูค่ะ คนที่มีคู่ คนโสดนะคะ พูดผิด ในคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามา แต่ก็ต้องลองเปิดใจดูนะคะ ลองเปิดใจดู เปิดใจคบดู นะ อ่ะมาดู สำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ ท่านที่มีคนคุยความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน นะ ไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อมาดูซิว่า ท่านที่มีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยนะคะไพ่ใบแรก คุณได้ไพ่7ไม้เท้ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีการเรียนรู้ฝึกฝนในเรื่องของงาน ไพ่งานออกตลอดเลย นะคะมันเหมือนมีคนเข้ามาหาคุณนั่นแหละมันเหมือนเป็นการเริ่มต้น เข้าหาคุณนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากเลยมุ่งมั่นในเรื่องของงานคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็ <coughs> มีคนเข้ามาหาคุณ มีคนเข้ามาอาจจะเป็นหนุ่มในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เข้ามาหาคุณคนที่คุณคุยอยู่สามารถไปต่อได้ไหมไปต่อได้นะคะ สามารถไปต่อได้สามารถ มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ แต่ให้ระวัง อาจจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันได้ นะคะNine of Wands โอเคอ่ะ The Star จะบอกว่าในคนที่มีคนคุยนะคุณเหมือนว่ามุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานคุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน มากนะคะในเรื่องของ คนที่มีคนคุยคุณก็คุยอยู่นะแล้วก็ เหมือนเขาอดทนกับคุณหรือคุณอดทนกับเขาไม่รู้แต่จะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะ แต่สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงคือทำให้คุณมีโอกาสมีความหวังมีความสุข นะคะบางคนอาจจะทะเลาะกัน มีปัญหาปากเสียงกัน คนนึงแบบ มุ่งมั่นแต่ทำงานคนนึงอีกคนไม่สนใจ นะคะ ต้องปรับตัวปรับจูนเข้าหากันมาดูซิว่าท่านที่มีคนคุยเป็นไง คุณเหมือนว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์อะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัวเขาบอกว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ เวลามันจะช่วยนะช่วย control ช่วยเยียวยาแล้วก็เปิดใจนี่ไง สุดท้าย heart to heart conversation เปิดใจคุยกัน นะคะสำหรับท่านที่มีคนคุยนะคุณมีปัญหาอะไรคุณเปิดใจคุยกันเลยนะคะบางทีไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปยึดกับกรอบเดิมๆที่ตั้งไว้ นะคะ ขอไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับ คนที่มีคู่นะ คนที่มีอย่าลืมนะคะสำหรับการทำนายดวงบอกแล้วว่าไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง นะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับท่านที่มีคู่ชาวราศีกุมนะ มาดูซิเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรท่านที่มีคู่ชาวราศีกุมได้ไพ่ Temperance ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ ได้ไพ่ Page of Wands มีการเริ่มต้นใหม่มีการเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆนะคะ คุณต้องต่อสู้นะ ต่อสู้ คุณรู้สึกบางทีแบบสู้ไปเยอะมันเหนื่อยนะบางทีมันก็สับสนมองไม่เห็นทางไม่เห็นทางออก นะ คุณเหมือนแบบคุณมี ความที่อ่อนไหวง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เนาะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง <laughs> นะคะแต่ก็โอเคคู่ของคุณบางทีเขาก็เข้าใจแหละนะคะคุณก็รักกันดีอยู่นะ คู่ของคุณแต่บางทีมันก็เพราะด้วยความอารมณ์ของคุณ อ่อนไหวง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมันทำให้อีกฝ่าย รู้สึกปวดหัวไหม <laughs> นะคะแต่ <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลคุณก็รักกันดีนะคะครอบครัวแฮปปี้ดีมีความสุขมีเงินมีทองนะ ชาวราศีกุมครอบครัวแฮปปี้มีความสุขมีเงินมีทองแล้วก็ ได้ไพ่สี่ดาบขึ้นมา เดี๋ยวนะเขาบอกแนะนำว่าคุณจะต้องนิ่งให้เป็น บางสิ่งบางอย่างคุณต้องนิ่งให้เป็นถ้าคุณนิ่งไม่เป็นอ่ะคุณก็จะมีปัญหากัน เห็นไหมคะ คุณต้องนิ่ง บางอย่างคุณต้องนิ่งบางทีอารมณ์บางทีมัน ไม่น่าจะทะเลาะมันไม่น่าจะเหวี่ยงมันไม่น่าจะวีนคุณก็เหวี่ยงคุณก็วีนอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ ไพ่บอกว่า มีใครบางคนจากอดีตเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ด้วยสถานการณ์อย่างนี้คุณก็เหมือน โทรหากันบ้างอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีกุมเนาะจริงๆในเรื่องของความรักมันไม่มีอะไรมากหรอก ในเรื่องของชีวิตคู่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกขึ้นอยู่ว่าคุณจะ ปรับจะจูนกันยังไงนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของชาวราศีกุมนะคะในเดือนมีนาคมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ขอให้ชาวราศีกุมโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ